สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra Channel และมาพบกับผมอีกครั้งในหัวข้อ versus Battle ในแนวสงครามเทพเจ้า โดยในศึกประชันพลังครั้งนี้จะเป็นคู่ของพระศิวะกับซุสตามคำเรียกร้องนะครับ หลังจากคราวก่อนก็เป็นพระศิวะปะทะโอดินไปแล้ว จริงๆก่อนหน้าเนี่ยผมก็มีคู่มวยของซุสปะทะพระอินทร์ไปแล้ว เทพสายฟ้าทั้งคู่นะครับ โดยพระศิวะแบบที่เคยบอกนะครับว่าเป็นเทพทำลายล้าง สเกลพลังของพระศิวะขึ้นกับนิกายที่จะอวยว่าใครใหญ่กว่า ถ้าคนที่อวยพระนารายณ์ก็บอกว่าพระนารายณ์ใหญ่กว่า ถ้านิกายที่อวยพระศิวะที่เรียกว่าไสวะนิกาย ก็จะบอกว่าพระศิวะสร้างทุกอย่าง พระศิวะเป็นผู้สร้างตรีมูรติอีกที ทำหน้าที่สร้างรักษาและทำลาย โดยเป็นพระพรหม พระนารายณ์ และพระรุทระ ตัวพระรุทระนี่ก็เป็นพระศิวะที่แบ่งอวตารมาอีกทีครับ ใครที่งงว่าจะอวตารซ้อนกันทำไมเนี่ย ก็ต้องนึกถึงพิกโกโรหรือจอมมารบูไว้นะครับ จริงๆได้บรรยายไปแล้วหลายคลิป ดังนั้นจะขอสรุปย่อๆให้ฟังต่อไปนี้นะครับ อาวุธหลักของพระศิวะคือตรีศูล เมื่อปาไปแล้วก็จะไม่พลาดเป้า และก็ทำลายสิ่งนั้นเป็นธุลี และไม่อาจหวนคืนกลับมาได้ เช่นเศียรของพระพิฆเนศเป็นต้น อาวุธต่อมาคือศรปาสุปัตสุดยอดธนูที่มีพลังทำลายล้างสูง สามารถทำลายเมืองขนาดใหญ่เท่าดาวเคราะห์น้อยได้ในนัดเดียว ปรากฏในตอนที่พระศิวะยิงศรใส่อสูรตรีปุระ ซึ่งลอยอยู่ในสามโลกได้แก่ โลกบาดาล โลกมนุษย์ และโลกสวรรค์เพียงนัดเดียว เมืองของอสูรทั้งสามเนี่ยก็กลายเป็นขี้เถ้าในพริบตา อาวุธต่อมาคือธนูปินากะ เป็นธนูที่พระศิวะเกือบใช้มันออกมาแล้ว ตอนที่สูญเสียพระแม่สตี เป็นชายาคนแรกของพระศิวะเนื่องจากว่านางเผาตัวตายเพราะน้อยใจบิดาที่ไม่ยอมรับพระศิวะเป็นลูกเขย เมื่อพระศิวะรู้ข่าวก็ตามมา จากนั้นจึงทรงใช้ธนูปีนากะยิงขึ้นเพื่อสังหารสรรพสิ่ง เหล่าเทพเจ้าก็พากันอ้อนวอนขอความเมตตาจากพระมหาเทพ จนพระศิวะที่โกรธอยู่ก็หายโกรธอย่างรวดเร็ว อย่างว่านะพระศิวะเป็นเทพที่โกรธง่ายหายเร็ว ธนูปีนากะได้ถูกส่งต่อมาให้บรรพบุรุษของพระชนก ซึ่งก็คือพ่อของนางสีดา และพระรามก็มายกธนูปีนากะอันนี้เพื่อชนะพิธีเลือกคู่จนได้สีดามาครอบครองนั่นเองครับ แต่พอพระรามจะขึงสายธนูเนี่ยออกแรงมากไปหน่อย คันธนูปีนากะก็ได้หักลงครับ แต่แปลว่าธนูอันนี้มีอานุภาพมาก แม้แต่พระนารายณ์พระพรหมก็ยังกลัวที่มันจะถูกยิงออกมา มาเป็นอาวุธที่สามารถทำลายอารยธรรมของโลกได้เลยทีเดียวครับ อาวุธต่อมาคือรุทระอัสตะ เป็นสัตราวุธแบบไร้มนต์ใส่ธนู ไอสัตรานี้ผู้ที่เคยครอบครองมันคืออินทรชิตและปรสุรามอานุภาพของมันเนี่ยมหาศาลมาก จึงไม่ค่อยเห็นผู้ใดงัดออกมาใช้เท่าใดนัก แต่จะมีคนหนึ่งที่ไม่สามารถทำอะไรได้นั่นก็คือหนุมานครับ เนื่องจากว่าหนุมานได้บัฟจากพระศิวะเอง อาวุธนี้ได้ถูกใช้ในมหากาพย์มหาภารตะ โดยเจ้าชายอรชุนได้ใช้มันกำจัดอสูรสามสิบล้านตัวในคราวเดียว จะบอกว่ารุทระอัตตานี่โหดจัดเลยครับท่านผู้ชมครับ และอีกอย่างคือเนตรที่สามพระศิวะสามารถเผาสรรพสิ่งได้เป็นเถ้าถ่าน หากพระศิวะร่ายรำก็จะทำให้จักรวาลพินาศเพราะไปเหมือนการเร่งเวลาให้ทำลายเร็วขึ้น แม้แต่พระนารายณ์กับพระพรหมก็ยังหวาดกลัวต้องรีบหยุดยั้งไว้ พระศิวะยังมีปางดุร้ายที่ชื่อว่ามหากาลเป็นปางที่อยู่เหนือกาลเวลาและ Space and Time และยังนับว่าเป็นปางดุของพระศิวะ พบเห็นได้ในศิลปะทิเบตและในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยครับ ส่วนทางด้านของซุสบ้าง กำเนิดของซุสเนี่ยก็โดนบิดาหมายชีวิตไว้ หลังจากไททันโครนัสบิดาของซุสได้กินพี่ๆทั้งหมด ห้า คน รีอาที่เป็นมารดาของซุสได้แอบเอาซุสไปซ่อนไว้โดยพวกนางไม้ จากนั้นก็นำหินก้อนหนึ่งมาพันผ้าหลอกเป็นทารกไว้ให้ ส่วนโครนัสนี่ก็โง่นะฮะ ก่อนกินไม่รู้จะเคี้ยวก่อนกลืน คือถ้าเคี้ยวก็รู้แล้วไงว่าเป็นก้อนหินนะฮะ เสือกกลืนเข้าไปเลย ซุสได้รับความช่วยเหลือจากไกอาให้ไปหลบซ่อน เมื่อนางไม้เลี้ยงซุสจนเติบใหญ่แล้ว ซุสได้โตมาแล้ววางแผนปล่อยพี่ๆออกมาจากท้องของโครนัส ด้วยการไปปล่อยพวกไซคลอปจากนรกทาทารัส พวกมันก็ยังสร้างอาวุธให้คือสายฟ้าของซุสแล้วก็ตรีศูลของโพไซดอน หมวกล่องหนของฮาเดสอีกด้วยครับ หลังจากสงครามไททัน ซุสก็ได้ครองสวรรค์คือเขาโอลิมปัส เป็นราชาแห่งเหล่าเทพเจ้าแทนที่โครนัส และเป็นเทพที่เก่งที่สุดในบรรดาพี่น้องทั้งสามสำหรับสเกลพลังของซุสในเรื่องก็ระบุว่าซุสเนี่ยชนะไททันทุกตน แต่ว่าเมื่อซุสเหิมเกริมมากขึ้น ไกอาที่เป็นพระแม่ธรณีของกรีก และยังเป็นย่าของซุสก็เกิดความไม่พอใจขึ้น ที่ซุสไม่ยอมให้ไททันปกครองก็เลยให้กำเนิดอสูรกายมาเป็นคู่มวยของเทพโอลิมปัส โดยมีอีคิดนาเป็นมารดาของอสูรกาย มีสามีชื่อว่าไทฟอน เป็นอสูรกายขนาดมหึมา บางทีก็เป็นอสูรกายมีหัวนับไม่ถ้วน บางก็บอกว่ามีร้อยหัวพันหัว สามารถบดบังแสงอาทิตย์ได้ ก็อาจจะเทียบได้กับราหูได้เลยครับ ซุสก็ไม่สามารถชนะไทฟอนได้ และมันได้จิกเอาเส้นเอ็นของซุสไปจนซุสเนี่ยขยับตัวไม่ได้ บอกแล้วไงครับว่าถึงจะเป็นอมตะแต่เคลื่อนไหวไม่ได้แบบฟรีเซอร์ที่อยู่ในนรกก็ไม่มีประโยชน์นะครับ พลังของไทฟอนก็ epic เกินกว่าที่เทพแบบซุสจะชนะได้ เทพโอลิมปัสก็เลยหนีกันจ้าละหวั่นเลย มีเพียงอาเทนาที่ยังคงยืนหยัดต่อสู้กับไทฟอนอยู่ และแล้วโอลิมปัสก็ถูกยึดโดยไทฟอน ก็อาจจะเรียกได้ว่าสเกลพลังของซุสยังด้อยกว่าอสูรกายแบบไทฟอนอยู่ดีถ้าไม่ใช่ความช่วยเหลือของเทพเออร์มิสหรืออาเทนา การที่ซุสปราบไทฟอนได้ เพราะว่าความร่วมมือกับเทพโอลิมปัส ซุสก็อาศัยจังหวะที่มันกำลังทุ่มภูเขาลง เขาก็ได้เอาสายฟ้าฟาดลงไป ทำให้เขาเนี่ยหล่นทับไทฟอนตัวนี้ หินก้อนนั้นก็เลยกลายเป็นภูเขาไฟคำราม และเชื่อกันว่าภูเขาไฟเอตนาก็คือภูเขาไฟที่ไทฟอนอยู่ใต้ภูเขานั่นเองครับ และถ้าเกิดภูเขาไฟนี้ระเบิดก็แปลว่าไทฟอนเนี่ยกำลังพิโรธอยู่ ความพ่ายแพ้ของไทฟอนก็ทำให้เทพีไกอาเนี่ยเลิกล้มความตั้งใจที่จะต่อสู้ต่อ ปล่อยให้ซุสครองโอลิมปัสไปครับ ซุสเองเนี่ยก็เป็นอมตะผิดกับเกม God of War มาก ที่โดนพี่โหลนเนี่ยฆ่าเอา แถมซ้ำร้ายยังไปโผล่ที่นรกของนอร์สคือเฮลไฮม์อีกด้วยนะครับพลังโจมตีของซุสสามารถสั่นสะเทือนจักรวาลได้ทั้งโลกมนุษย์และสวรรค์ ถึงขั้นทำให้น้ำทะเลเนี่ยหมุนได้เลยทีเดียว โพไซดอนเองก็ไม่ใช่คู่มือของน้องชายผู้เก่งกาจคนนี้ ตอนทำสงครามกับอสูรกาย ซุสต้องรับมือกับไทฟอนและไกอาไปด้วยกัน อันนี้ก็แล้วแต่ตำราจะแต่งกันไปนะครับ ไทฟอนของจริงก็บรรยายว่าตัวจริงเนี่ยใหญ่กว่าโลกมากมายนัก แต่ก็ยังไม่ปรากฏว่าซุสสามารถทำลายจักรวาลได้ มากที่สุดก็คือน่าจะเทียบเท่ากับพระอินทร์เท่านั้น แถมซุสก็ยังเจ้าชู้คล้ายๆกับพระอินทร์ในศาสนาฮินดูด้วย คราวนี้มาถึงการตัดสินนะครับว่าระหว่างซุสกับพระศิวะใครเหนือกว่า จริงๆแล้วพระศิวะเนี่ยสามารถทำลายโลกทั้งหมดได้ รวมไปถึงจักรวาลด้วย เพราะเขาบอกว่าพระศิวะสามารถทำลายกัปทั้งหมดลงได้ และนอกจากนี้พระศิวะยังมีร่าง ultimate ที่เรียกว่านิรคุณพรหมที่ไม่มีรูปร่าง และก็เหนือกว่าจิตไปอีก และไม่เคยมีระบุว่าซุสมี skill ที่อยู่เหนือมิติเวลาทั้ง time และ space เพราะฉะนั้นผลการตัดสินเนี่ยพระศิวะมหาเทพ ชนะเทพธรรมดาแบบซุสยังไม่ต้องสงสัยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเอาซูโม่แบบคนชนเทพมาเทียบนะไอ้นั้นก็ชาตินิยมเกิน ขอให้เป็นญี่ปุ่นเนี่ยชนะหมดนะครับ อันนั้นอนาถเกิน สเกลพลังก็โคตรมั่วซั่วครับก็จบไปแล้วนะสำหรับคู่มวยพระศิวะกับซุสต้องการชมคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มได้นะครับ สามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความอัปเดตด้วยนะครับ สวัสดีครับ